สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pick แฮปปี้ทาม แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เราพากันมาเดินที่กลางทุ่งนาค่ะ แล้วก็มาพบอะไรอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ คิดว่าน่าจะเป็นรากฟันสิงโตหรือเปล่าคะ เนี่ยเป็นกองเลยค่ะ เป็นกองอยู่ที่กลางทุ่งนา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pick แฮปปี้ทาม แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เราพากันมาเดินที่กลางทุ่งนาค่ะ แล้วก็มาพบอะไรอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ คิดว่าน่าจะเป็นรากฟันสิงโตหรือเปล่าคะ เนี่ยเป็นกองเลยค่ะ เป็นกองอยู่ที่กลางทุ่งนา อันนี้ไม่ใช่ก้อนขี้นะคะ มันเป็นดินเหนียวค่ะ มันเป็นที่เขาขุดมาจากกลางทุ่งนาแล้วเขาก็เอามากองตรงนี้ค่ะ เจ้าของ farm เขาเอามากองไว้ตรงนี้นะคะ สังเกตดูรากจะเป็นสีขาวๆ คิดว่าถ้าหากเป็นรากฟันสิงโตก็จะกลับมาเอาค่ะ มาเอาจอบเล็กๆขุดๆๆแล้วก็เลือกเอาแต่รากสวยๆ แล้วเราก็จะเอาไป ล้างไปทำความสะอาดไปฆ่าเชื้อแล้ว เพราะว่าบริเวณ farm ที่นี่จะมีต้นฟันสิงโตออกเยอะมากเลยค่ะ แถวนี้นะคะ ทุกปีที่มาเขาก็จะออกเต็มเลยค่ะ ปีนี้สงสัยว่าเจ้าของที่เขาจะไถแล้วก็รื้อออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเขาไถพรวนหมดทุกที่เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเอากองไว้ใกล้ๆกับที่เขากองเศษหญ้าตรงนี้นะคะ เราจะเอาไปแค่สักสองรากค่ะ ถ้าไปดูแล้วใบมันออกมาไม่ใช่ฟันสิงโต เราก็ไม่กลับมาเอา แต่ถ้ามันใช่เราจะกลับมาเอาอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้กลางทุ่งนาบางที่เขาก็หว่านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าเป็นน่าจะเป็นข้าวสาลีข้าวบาเล่อะไรพวกนี้ค่ะ เขาเริ่มออกแล้วนะคะ ปีนี้เบลเยียมอากาศไม่ค่อยหนาวค่ะ ตอนนี้ชาวเกษตรชาว farm ก็เริ่มลงเมล็ดพันธุ์พืชแล้วนะคะ ออกมาเขียวเต็มเลยค่ะ บางที่ที่ลงแล้ว ชมวิวบ้านนอกวิวกลางทุ่งนานะคะ ไม่ใช่วิวเมืองในแสงสีสีวิไลอะไร แต่ว่าบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวยมากเลยค่ะ มาแบบนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายดีนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงโน้นนะคะ ตรงที่ต้นไม้นั่นนะคะ ก็จะมีรากฟันสิงโตอยู่ตรงนั้นค่ะ ตอนนี้เราเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ดูกลางทุ่งนาเขาไถออกหมดเลยค่ะ สงสัยจะมาจากตรงนี้นะคะ รากหญ้าฟันสิงโต ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศากันค่ะ คิดดูนะคะ ถ้าเรามีที่กว้างแบบนี้ เราคงไม่มีเวลามาทำ YouTube หรอกเนาะ วันๆหนึ่งจะคิดแต่ว่าจะลงพืชอะไรเท่านั้นแหละเนาะ <laughs> มาจากตรงนั้นค่ะเมื่อกี้ แดดออกแล้วเมื่อกี้แดดไม่ออกโอ๊ยตรงนี้สวยจังเลยก้อนเมฆสวยๆว้าว สวยมากเลยอยู่แป๊บหนึ่งก่อนวิวสวย นกกำลังมา เมื่อกี้ตอนเราอยู่ตรงนั้นนกไม่มาไม่มีแสงแดด หนาวก็หนาว ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นต้นข้าวสาลีหรือว่าเป็นหญ้าอะไรสักอย่างค่ะ
นี่ค่ะ
ออกมาหมดแล้วค่ะ
นี่ก็จะเป็นที่เขาปลูกสตรอเบอรี่ปลูก เป็น farm นี่เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงโน้นนะคะ ผู้หญิงสองคนนั้นเมื่อกี้เรา เราเดินสวนเขาค่ะ แล้วเขาก็เดินถึงตรงนั้นแล้วเขาก็เดินกลับมาค่ะ และตรงโน้นที่ต้นไม้เมื่อกี้ที่เราไปเอาหญ้า รากหญ้าฟันสิงโตนะคะ นี่เป็นบริเวณที่ farm เขา ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ เมื่อก่อนตอนปิ๊กมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ใหม่ๆนะคะ ปิ๊กก็มามาเอา อะไรนะ ต้นผักกาดน้ำนะคะ ที่เราเอาไปใส่แกงไอ้หน่อไม้อะค่ะ ต้นผักกาดน้ำต้นหญ้าเอ็นยืด มาเอาครั้งเดียวค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มาเอาเพราะว่ามันกินไม่หมด แต่ตอนนี้เขาเขาล้อมแล้วนะคะ เออมันน่าจะเป็นรากอันนี้มากกว่าที่เขาขุดออก ใช่หมดเลยนะคะนี่ เคยมาสมัคร เก็บสตรอเบอรี่ <laughs> เขาไม่รับ สงสัยเขาจะว่าเราแก่เนาะเขาเลยไม่เอา เขาเอาคนหนุ่มๆ
เดี๋ยวเราเดินต่อไปข้างหน้านะคะเพื่อนๆ เราไปดูกันว่าตอนนี้เขายังมีพืชอะไรเหลืออยู่บ้างในฤดูหนาวนะคะ พืชที่เขาปลูก ตรงนี้เขาจะปลูกเป็นผัก เป็นไร่นาสวนผสมค่ะ ปลูกพืชหมุนเวียนกันตลอดทั้งปี มีทั้งผลไม้แล้วก็มีทั้งพืชผัก กินใบกินหัวนะคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นกระหล่ำดาว เป็นเคลนะคะ มีเคล เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนาะ พืชที่เขายังเหลืออยู่ ค่ะกระหล่ำดาว กระหล่ำ
ตรงนี้ก็จะมีต้นกระเทียมหรือว่าต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็ต้นหัวแก่นตะวันนะคะ เขายังไม่เอาออกค่ะ มีแต่ต้นแห้งๆค่ะ นอกนั้นก็เป็นบล็อกโคลี่ เป็นกระหล่ำปีค่ะ
แสงกำลังสวยพอดีค่ะ นี่ก็จะเป็นบล็อกเคอรี่ น่าจะเป็นบล็อกเคอรี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็นเคลนะคะ เคล กะหล่ำ กะหล่ำแบบที่ฝรั่งเขาทำซุปนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำดาว ปิ๊กไม่ค่อยชอบกินนะ กะหล่ำดาว กะหล่ำปมเล็กๆเล็กๆเนี่ย เคยซื้อมาแล้วมันไม่อร่อย บางคนเขาก็ชอบนะ
ค่ะ ตอนนี้เราเดินกลับบ้านกันค่ะ ผ่านตรงทุ่งหญ้าที่เขาให้วัวกินตรงนี้นะคะ เขียวงามมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจทุกการกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ Thank you for watching. See you again next video. Have a nice day.